ตอนสอนน้องวันนี้จะมีร้องเพลงไหม
เดี๋ยวรอดูเดี๋ยวรอดู
ระยะทำใจในการระบายสีอะไรอย่างเงี้ยนะลองดูวันนี้ปัญหาแรกพร้อมยัง
ครับ พร้อมแล้วครับ
ปัญหาแรกพร้อมแล้วนะครับไปพบกับปัญหาของเราในวันนี้เลยครับ
พี่กันคะพรุ่งนี้ก็ถึงวันพ่อแล้วหนูยังหาของขวัญให้คุณพ่อไม่ได้ พี่กันช่วยหนูหน่อยได้ไหมคะ
ปัญหาอยากจะให้คุณพ่อดีใจในวันพ่อกันทำไงดีอะ
ครับ สำหรับกันนะครับถ้าเป็นกันเนี่ยกันจะทำของขวัญให้คุณพ่อเองครับทำกับมือเองเนี่ยคือคุณพ่อจะได้ดีใจด้วยแล้วนอกจากคุณพ่อดีใจแล้วเนี่ยเราก็ภูมิใจด้วยครับที่เราได้ทำให้คุณพ่อเองด้วย
ครับ ครับ จริง พี่ซุปเห็นด้วยครับแล้ววันนี้กันจะเสนออะไรครับ
การ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อครับ
การ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อจะเป็นอย่างไรเชิญเลยครับพี่กันครับ
ครับผมก็อันดับแรกนะครับเราตัดกระดาษลังนะครับขนาด A4 2 ชิ้นนะครับผมแต่ว่าเนี่ยสีธรรมดาธรรมดามันไม่สวยครับ
ครับผม ครับ
เราต้องลงสีพื้นครับ
ครับ
ลงสีพื้นออกมาก็จะเป็นสีนี้ครับ
อ๋อระบายให้สีเรียบนะครับเป็นสีพื้น
นี่เป็นระบายเป็นสีพื้นออกมาก่อน เราก็จะนำ กระดาษอันแรกนะครับผมมาตัดขอบครับ จากขอบกระดาษมาถึงข้างในเนี่ยวัดเข้ามา1 เซนนะครับ
1 เซน
ทุกด้าน
รอบเลยไหมครับพี่กันรอบเลย1
1รอบใช่ครับ
เซนรอบเลยนะครับ
ใช่ครับเราก็จะ ตัดที่เราวัดไว้ครับ
ครับ ครับตัดให้ได้ตามกรอบถูกไหมครับตัด
ใช่ครับเราจะได้กรอบขนาด ด้านละ1 เซนออกมาแบบนี้นะครับผมแล้วก็ตัวที่เหลือที่เราตัดออกมาเนี่ยนะครับอันนี้ห้ามทิ้งครับ
ครับผม ต้องใช้ต่อ
อันนี้คือส่วนสำคัญเพราะว่าจะเป็นตัวการ์ดของเรา
ตอนนี้ส่วนสำคัญนะครับ อันนี้ก็ทิ้งไม่ได้เอาละครับ
ใช่ครับ เราก็จะนำอันแรกสุดที่เราทิ้งไว้อันแรก
ครับ
กับกรอบเนี่ยมาลงสีนี่นะครับเราก็จะนำกรอบนะครับกับตัวแผ่นหลังเนี่ยมาติดกาวนะครับ
ครับ ครับ กะเวลาปุ๊บแห้งเสร็จสวยงาม
ปึ๊บ และที่สำคัญครับที่ตะกี้ที่บอกว่าทิ้งไม่ได้ก็คือ
ส่วนสำคัญเลย
ส่วนสำคัญเลยนั่นก็คือตัวการ์ดนั่นเองนะครับเป็นส่วนที่เราเนี่ยนะครับจะนำมาวาดรูปหรือว่าเขียนคำอวยพรต่างๆให้กับคุณพ่อของเรา
ครับ สื่อความรู้สึกจากใจให้พ่อเนี่ยชิ้นนี้เลย
ใช่ครับ
ชิ้นนี้เลยนะครับ
ใช่แล้วเดี๋ยวกันจะลองลงมือวาดดูนะครับผม
ได้ครับน้องๆก็ไม่ต้องกังวลว่าตัวเองวาดไม่สวยนะเพราะว่าความรู้สึกที่พ่อได้รับเนี่ยสำคัญกว่าว่าลูกทำด้วยมือตัวเอง
ใช่ครับแต่ว่า ถูกต้องครับ ใช่
เห็นไหมครับ
สมมติว่าเราวาดเสร็จแล้วด้านหน้านะครับผมด้านหลังเนี่ย นะครับที่เราบอกว่าตัวการ์ดเนี่ยจะเป็นตัวจิ๊กซอว์นะครับเราก็จะทำการ
ครับ
วัดขนาดนะครับเพื่อที่จะตัดเป็นชิ้นๆในการที่จะทำเป็นจิ๊กซอว์นะครับผม
ครับ ครับผม
แล้วก็เราก็จะเป็นชิ้นๆออกมาก็จะเป็นแบบนี้ครับ
ครับ อ๋อเป็นแบบนี้เลย
นี่เลย
พ่อก็ต้องมาเรียง
ลุ้นไปทีละชิ้นว่าลูกจะทำอะไรน่าจะเขียนคำว่าอะไรนะประมาณนี้
พอพ่อเรียนจบปุ๊บโอ้โหน้ำตาคลอเพราะว่าเห็นข้อความที่ลูกเขียนให้
ใช่
การรักพ่อขอให้พ่อมีความสุขนะครับรักพ่อที่สุดในโลกแบบนี้เลย
ใช่ครับแต่ว่าตัวอย่างนี้จะเป็นการตัดแบบสามเหลี่ยมนะครับผม
โอ้โห ครับ
ตะกี้ที่ยกตัวอย่างไปก็คือเป็นสี่เหลี่ยม
ครับ
ก็มีหลายรูปแบบครับที่สามารถทำกันได้นะครับอันนี้ก็เป็นการ์ดจิ๊กซอว์วันพ่อของเราที่เราจะทำให้คุณพ่อได้ภูมิใจของเรา
จากพี่กันเดอะสตาร์ครับ
เย้ขอบคุณครับ
สำหรับเจ้าของคำถามเจ้าของปัญหาในวันนี้นะครับพี่ซุปมีผลิตภัณฑ์ Faber-Castell ส่งมอบให้ถึงที่โรงเรียนเลยครับ น้องๆที่ต้องการชมรายการย้อนหลังนะครับชมได้ที่ Facebook ของซูเปอร์จิ๋วนะครับแล้วก็วันนี้ต้องขอบคุณมากๆพี่กันเดอะสตาร์สัปดาห์หน้าอยู่กับเรานะครับขอบคุณมากครับกันครับขอบคุณคัรับ
ครับ ดูต่อครับ ขอบคุณคร บ